ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คนละครึ่งเฟสห้า ลงทะเบียนได้นะครับ สำหรับผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็คือผู้อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวประชาชน มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ที่รูดได้นั่นแหละครับรูดได้ดูภาพหน้าจอได้นั่นแหละครับ ตอนนี้ สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ทุกวัน หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มหรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม สิทธิ์เต็มหมายถึงสองล้าน ยี่สิบหกล้านห้าแสนสิทธิ์นะครับ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีเหลือ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด สิทธิ์ยังลงทะเบียนทันนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนคือผู้ไม่มีบัตรคนจนนะครับและผู้ไม่มีสิทธิ์ และผู้ ไม่มีสิทธิ์ คนละเพิ่มกำลังซื้อกลุ่ม กลุ่มผู้สมควรได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มนั้นก็ลงไม่ได้นะครับแต่ถ้ากลุ่มนั้นมาลงก็ถือว่าสละสิทธิ์เพิ่มกำลังซื้อตัวนั้น ก็ลงได้เหมือนกันนะครับ ก็ จะแนบลิงก์ลงทะเบียนไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ เวลาท่านกดเข้าไปที่คอมเมนต์แรกแล้วก็จะเข้ามาหน้าเว็บลงทะเบียนให้กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็มากดเลือกสำหรับประชาชนนะครับกด เลือกสำหรับประชาชนจากนั้นก็ อ่านแล้วก็ทำเครื่องหมายถูกแล้วก็กดยืนยันนะครับจากนั้นก็ใส่ข้อมูลตามนี้จนแล้วเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนแล้วก็เมื่อได้รับรหัส โอ ที พี ตามเบอร์โทรก็เอารหัส โอ ที พี มาใส่ ก็รอฟังผล เอส เอ็ม เอส ภายในสามวันว่าได้รับสิทธิ์หรือเปล่าครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้และคอมเมนต์แรกครับจะแนบลิงก์เว็บไซต์คนละครึ่งไว้ให้ครับสวัสดีครับ